ครับก็เกมในวันนี้ครับทีมก็พยายามปรับจังหวะปรับอะไรทุกอย่างเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่รอบต่อไปครับ ก็สองนัดแรกก็เหมือนยังไม่ค่อยเข้ามือกันเท่าไหร่ครับ
แต่นัดนี้เป็นไง
นัดนี้ก็ดีขึ้นครับก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อในรอบถัดไปครับ
พอใจกับ performance ตัวเองในในวันนี้ไหม
ยังครับก็ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าก็ยังไม่ได้เสถียรมากครับก็ ดีขึ้นได้อีกครับจะพยายามดีขึ้นไปให้ได้อีก
นัดตัดเชือกมองฟิลิปปินส์คู่แข่งยังไงคะ
ทุกทีมดีหมดครับอยู่ที่ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าครับในในในวันนั้นครับ ก็ทำให้เต็มที่ครับทำให้เหมือนซ้อมพยายามให้มันออกมาดีที่สุดครับไม่รู้ว่า สุดท้ายมันจะผลออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดครับทุกคนในทีม ก็ดีครับ
ก็อยากให้คนมาเยอะๆใช่ไหมไม่กดดันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเชิญชวนได้เลยค่ะ
ชวนหน่อยชวนหน่อย เออชวนหน่อย
ผมก็ไม่รู้ครับต้องถามคนอื่นเลย
เอาแล้วกับเราอะกับเราโอเคไหม
โอเคครับก็ขอบคุณครับทุกคนที่มาเชียร์ครับก็ ดีใจมากครับที่ทุกคนมาดูทีมชายครับ ก็รอบตัดเชือกนะครับขอให้มาเชียร์ทีมชายกันด้วยนะครับ
รอบชิงด้วยไหม
ครับ
รอบชิงด้วย
ชิงด้วย
รอบชิงด้วยครับ
โอ้โห